สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เทียงแพงสุขุสุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มื้อนี้ก็อยู่บ้านพี่น้องมาเล่นบ้าน มาผู้เดียวเนาะ ลูกชายบ่ได้มานำ อยู่กับแม่อยู่บ้านมื้อนี้เขยหล่ามาเล่นบ้านผู้เดียว ตอนเที่ยงเที่ยง อากาศก็เย็นสบายแดดอยู่แต่ว่าเย็นสบายเลย เดี๋ยวสิไปเบิ่งกับแม่เพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะ เพิ่นก็มาแต่ ออกไปรดผักอยู่นา เราก็เข้ามาเมื่อกี้นี้กับเอื้อย สิไปถามเอื้อยเพราะใกล้สิคลอดแล้วบ่ ยังอีกจักเดือนจั่งสิคลอด ลูกเนาะ
จะสิ แต่เพิ่งมาเด้อถ้ากินข้าว
หยังลูก
แกบอก
กินข้าวกับเพ้อ
จักอยู่น้ำแก
ถ้ากินข้าวนำอีแก่ ปะเข้าเรือนก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังกิน อีแก่บอกว่าถ้ากินข้าว แม่เพิ่นกำลังดังไฟสิเฮ็ดกิน มื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยตื่นมานี่ อันนี้ผักปูๆนะแม่ ผักชีลาวพี่น้อง อันนี้ใบกระเทียม อันนี้ผักชีไทย บ้านเฮาเอิ้น ผักหอมป้อ ส่วนผักชีลาวนี่เอิ้นผักชีซื่อๆเนาะ อันนี้สิเป็นใบผักบัว ตัวนี้โอ้อยู่ไสก็พอมีอยู่อันนี้คันผู้มักผู้บ่มักก็ขม ผักขี้ส้มขี้ปลาส้มแล้วก็ขม เขยหล่านี่บ่มักปานใดอันนี้แกงใส่เขียดแล้วขมขม
เอาไปเขาชอบว่า
อันนี้ก็ ยังบ่ทันได้ปูกะโลพี่น้องอันนี้ห้องตัวนี้
ระยะ
เรือนเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวดูตัวเข้าตัวห้า ช่วงไหนเมื่อเมื่อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ ลาบ กิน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 
เข้ามา
กินก่อนละพอ วันนี้มากินข้าวอยู่บ้านพี่น้อง เด็กน้อยก็จักไปทางไหนหมด
หมาเนี่ยกระติกลูกน้อง
ยังมีธัญญาบ่หรือว่า เดี๋ยวเลยแหละ
เรื่องธรรมดาเขาจะไม่ได้แนวกิน
<laughs> ยากมันได้แนวกินเลย
เข้ากับจกสกองน้อยตี
นั่นแน่เนาะ
ยาที่มีได้แนวกินเนาะ
เอาเห็นไหมมันคือ
กินพอกิน
มันคือหมดแล้วบอก
หมดแล้วมันคือนะ
คือหนึ่งเดียว
มาเลยแม่จอย
กิน
มากินที่สิไปเบิ่งเหอะ
มากินที่บ้านจะพุ่งนะ อ๋อนะ
นะพี่น้องกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้องอืม
อ่า จากจีน
นะ
ต้น
ไปห่มห้องไปเนาะ
มาเด้อมาเด้อ เด็กๆสบายดีพี่น้องเนี่ยก็เขาเขากินลาบซีนไปสุก
ไปเพิ่มพ่อเนี่ย ก็เก็บแล้วเขามากินขี้ขันห้าเลย
อืม ลายถือเนาะ มากินข้าวอยู่บ้านพี่น้องมื้อนี้
เด้อกัดเอาพี่น้องกัดเอาลูก
โอ้ยมีกล้ากิน ถ้ามันสุกคือเลยเว้ย
ถ้ามันชุบแล้วมันก็คือ <laughs> ก็คือชุบ
อืม
ว่าป้ามันบางมันระบบพวกเฮา
เดี๋ยว จบ
อย่าง
ผักชีลาวอ่อน
กัดกินมาคืออันชุบกับพี่น้อง อืม
มันจะ
อืม
มาถึงว่าอืมกิน
ๆอันนี้ก็กินข้าวห้าวกันเนาะ บัดยามตรงนาจะกินข้าวชีดำ
อันนี้กินข้าวห้าวแต่ไหน
ๆกันนั้นแล้วกินข้าวห้าวอยู่บ้านเหรอบัดยามเอ็นเวกับเมิดได้บ้าน กินข้าวห้าวก่อนเราได้
อืม
มันได้ได้จะคลิปข้าวห้าวนะกิน
จากเด้อลืมเลย
ก็
สี่ห้าสิบนี่
เก้าสิบเลย
ไม่กินข้าว
เก้าสิบมัน
โอ้ยเก้าสิบก็กุ้มแล้วเนาะ
อืม
กุ้มเยอะ
กุ้งคันอัน
เออกุ้มแล้วเนาะ เพื่อหอดนานนะ
ชี้ไปเหอะอันร้านเช้าเนี่ยก็ช่องเข้า
เก้าสิบ แต่เขาพวกเอาเขาเอาแต่ข้าวอันผู้เสียเอาแต่ข้าวเฮาเลยประมาณแปดสิบนั่นแหละ
อืมเขาก็มีเอาข้าวดำ
อืม
เอาแต่
เอาไปเต็มแล้ว
อืมแม่ จางเอาเหรอ
จาง
ค่อยก็ว่าจาง เนาะ
ปลาฮะ
เคยพูดกินเค็ม
เจ้ากับน้ำปลามาสิเชียเจียวเฮ้ยหรือจะสิเจียวนะก็แล้วแต่นะจะเจ้ากินช้องคน
ก็จะ
น้ำปลาก็มาพี่เคยทำงาน
เราพอดีเยอะไป
อืม
น้ำปลาก็
เจ้ากินช้องคน
อืมมื้อแรงก็คือมองมาป่าไปแล้ว
แล้วแต่โลด
ก็จะบอกพอดีดูเจ้า
พี่เคยกินเค็ม
ก็สิเจียวเจียวเฮ้ยแล้วก็จ้ำเจียวเอา
นายเขาว่าจะคือว่า
จาง
เข้ากันแล้ว
จางอยู่ได้ นี่นะครับพี่เคยห้าน้ำปลาบอก
อืม
อันนี้ก็อย่าหาน้ำปลาอ่ะ พี่เคยคน
เรากินเค็มเด้อ
อ่ะไม่เจออ่ะ
พอมีแผงเอาไปเถอะ
พอแล้วเพราะ มันเค็มแล้วมาพามันนะ
พาพา
ใบกระเทียมพี่น้องมัน
เออเอามือนั่น
ตก มันจะหายเหรอ
ต้น แบบต้นหมดร้ายแล้วมัน
เขาอยู่เฉยๆเนี่ย
เตียงนอน
เตียงเขาเลยมีเห็นไหม
เตียงเขาเนี่ย
โอ้เขาเสียงเขา
เตียงเขาบ่
เสียงเขาเหินเขา
เฮามาเด้อเฮามาเด้อ กินข้าวเด้อ ก็น่าจะไปโรงเรียนนี้ได้ฮะ
เขามี
เอาคนเหล็กนะ
เขามีไปเขาแล้วนะ
ครูไม่ได้ห้าม
อยากได้อยู่บ้านนะเขาเฮากูมือมีเฮาแต่วันศุกร์
จักครูก็แล้วเกี่ยวข้าวกับทุกข้าว
เข้ามือมือละ
เดี๋ยวเขามีไปนะ
เออเข้ามีไฟเนาะ
อืมเขาเจอ
มันเข้านะ เขาเจอไม่ได้เข้าหรือใช่
อืม
แต่เขาก็เข้านะ
ครูไม่ได้บอกนะเขาก็มีไป
ถ้าคุณมีบอกเขาบอกนะ แค่บัดไฟเราถือกับมีอยู่อันนี้นะครูนะ
มีนะฮะอะไร
หลังมือกับบอกไปแล้วไปก็ว่าไม่ได้ห้าม
อืม บัวผักกระเทียมก็กินแล้วก็คิ้ว จะจุบมาพักก็
ดอกเป็นหนึ่งผักติ้ว
อืม ผักติ้วค่อยเก็บมาหวานนี่ อืม อันนั้นผักอันตัดแล้วมันป้ง
สับแล้วกันเขาตัดนะเนาะ
อืมใช่
มันโป่งหย่อนมันก็เลย
อืม ก็ว่าอันหนาก็แล้วที่ผอนนั่นแหละคนไม่เก็บ ว่านี่มันเท่าแล้วเนี่ยขยะช้า วันนี้พอเจ้านำเก็บมาเชื่อทงเวทอ้าวมันมีลายมันก็ไม่ได้เชื่อทง
กันอยู่บ้านนะฮะอื้อมันมีได้ต้นไม้ติ้ว
แม่นอยู่เนาะ
<laughs> นี่เหรอ
แม่ทำอยู่ อันนี้ไม่ได้อืด
อยู่บ้านทำนี่ร้ายโผด
อืม ลายโพด ปีนั้นพุ่นเรานอกมาเรา เขาขุดเอาลงไปปลูก
อืมแม่
ทางไทยเขา มันไม่ได้เด้
อืม
เออมันได้แล้ว คนป่าทำแม่ป่ามันได้
แต่ละมองมันมีคือกันเนี่ยเนาะ
อืม มองเข้าใจแล้วเนี่ยมองเข้าใจก็มีได้เห็ด อย่างเห็ดก็มีได้เห็ด
มันผมไปหาผมเยอะ
มันมีอ้อ มันมีได้ห้ากับมันมีได้ มันเป็นแต่ละมอง
ปิ้งนะอีอยู่อยากกินมันยาก
กินก็
พี่เลย
อียุ ปิ้งซีนมันไม่กินมันยาก
มันไม่ได้สู้กินเยอะอะไรเยอะ
อืม
ปิ้งหมูน่ะกินอยู่
เยอะ
กินแต่ช่องไอ้น้องนะบ่
เยอะ
อืม
ช่องไอ้น้องนะกินได้บ่
กินได้จักกินก็เขาเดียวนั่นแหละ
กินกับเขาแหละแหละ
กินแต่ตอนปิ้งตอนแรก
เยอะอยู่นะ มองอยู่
เล็กน้อยของมื้อนี้มีข่อยจะลำเนาะ
กินแล้วกินห้องคือ กินชื่อแล้วเอาเอามา
น้อยเขาสามารถ
มีอัน
กินสองสามคาบ
อยากจะอะไร
ขันขนมนะบ่
ยอมอะไร พระเจ้าเอาหมาเข้าไปคือก็คือ ไม่ได้คนละเอาหมาจะเชื่อหมาจะกลับหมาแหละ เออต้องหนุ่มชิ้นเอามาเขาก็ได้หมาให้เจ้าโอ้โห
เพิ่นว่า
แพง เชิงก็เนาะเชิงแหละ มีเชิงที่โตกินหมด ดูพักกระเทียมนี่มันยาก
ย่ำขนาดหากเนาะ
อืมยาก
ยากเกิน
ยากนะ
นี่มันเกลือเขือกิน
อืม
เอาเฮ้ยมันกินเขากินนะ
แซ่บอยู่ได้กับพี่
อืม เข้ากันบ่ บ่เคยกินจักเทื่อ
เป็นชีชุ่มๆเขาขันจะน้อยนะครับ
แก้คาว
แก่ครับ
ถ้าขาก็คือก็
เขากินได้เขาก็กินมาเรื่อยๆเวลาอย่างนี้วิตามิน
กินราคาแห้งแม่นเพิ่นเอาแอมราคาแห้งนะ
ไปเอ็ดนำเขาเลยก็กินพูดเลย
หืม
กินตั้งแต่ไปครัวนำเขาพูดเลย
อืม แล้วเอ็ดเรื่องสู้กันกินนะเอ็ด
โอ้ยตอนนี้หายก็เนี่ยแต่พูดเลยยาก พูดเลยยากเพื่อกับปาดกินแล้วแหละ เขาเหนื่อยเนาะเขาเหนื่อยนะนี่เนาะ เขาเลยยานเดี๋ยวเลยไอ้โลด ตัวยาชุบกับปิ้งกี
ก็อย่าเยอะเอ๊ะเอาโย
อืมพูดเลยเยอะแต่เราก็ปาดกินตัวนั้น
กินคือกัน
เรื่องแต่ผู้มัก
Right.
งานนะ
ไปแกะไปเถอะไปแกะมา
มาเลยไม่กินข้าวนี่
กินกินกิน
กินเอามากินหน่อย
เออ แกงไม่ทุ่ง
ลาแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี